สวัสดีครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวบ้านกันนะ เปลี่ยน feeling กันบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำ คิว แอนด์ เอ ใน Instagram ไปว่าอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติม นอกจากทำรีวิวบ้านก็เลยมีหลายๆคนเนี่ยพิมพ์เข้ามาบอกว่าอยากจะให้พูดถึงเรื่องของการแต่งตัวรองเท้าเสื้อผ้ารวมถึงนาฬิกาด้วย วันนี้ก็เลยหยิบยกเอานาฬิกาที่ผมมีเนี่ยผมไม่ได้มีเยอะมากมีสักสามเรือนแค่นี้เอง แต่ว่าก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าแต่ละเรือนเนี่ยมันเหมาะกับการใส่โอกาสไหน หรือว่าไซส์เป็นยังไงการใส่แล้วพอใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเหมาะกับลุคแบบไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยผมก็จะมีอยู่ สาม เรือนด้วยกันนะฮะก็จะเป็น สาม แบบเลยคือมีสายหนังสายยาง แล้วก็นาฬิกาที่มันเป็นเหล็กนั่นเองนะครับมาดูเรือนแรกก่อนเลยดีกว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่ผมใส่แบบค่อนข้างจะบ่อยมากเหมือนกันเรือนนี้เป็น G-Shock นะครับโดยปกติแล้วเราจะเห็น G-Shock ที่เป็นนาฬิกาที่แบบมันเรือนหนาๆหน่อย แล้วก็ค่อนข้างจะแบบดูบึกบึนหน่อยนะฮะแต่ว่าเรือนนี้ที่ผมชอบคือรุ่น จี เอ สองพันหนึ่ง เพราะว่าเป็นนาฬิกา G-Shock ที่เขาบอกว่ามันบางที่สุด แล้วก็ด้วยความที่หน้าจอของเขาเนี่ยตรงหน้าปัดเนี่ยมันเป็นรูปแปดเหลี่ยม คือจริงๆป่ะอารมณ์มันจะคล้ายๆแบบ เอ พี อ่ะ หลายๆคนก็มีการแซวบอกว่าเนี่ยเป็นแบบ Casio นะฮะหรือว่า Casio แล้วก็ Royal Oak เรือนนี้ผมใส่บ่อยมากอย่างที่บอกแหละเพราะว่ามันเป็นสายยางแล้วก็ค่อนข้างจะถึกทนมากเหมือนกันนะใส่มาสักสองปีแล้วตอนนั้นเนี่ยซื้อมาตอนที่เขาเพิ่งจะเข้ามาในไทยแรกๆตอนนั้นโหหายากมากก็เลยไปซื้อราคา resale มามาสัก ห้าพัน กว่าบาทแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือมาสัก สามพัน กว่าบาทแล้วนะฮะก็สามารถซื้อได้ตามช็อปของ G-Shock ทั่วประเทศเลยใส่มาก็จะเป็นแบบเนี้ยมันจะบางแล้วก็ดูไม่ได้เทอะทะมากแบบนี้นะครับเรือนแรกมาดูที่เรือนที่สองเรือนนี้เป็นเรือนที่อยากได้มานานมากแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีหนึ่งเพราะราคาค่อนข้างจะสูงหน่อย Cartier Tank Must นะครับคืออยากได้มาตั้งแต่ตอนแรกที่เขาเป็นรุ่นโซโลแล้วแต่ว่าพอเขา discon ไปก็จะแตกต่างที่แบบสายนิดหน่อยแล้วก็รูปทรงนิดหน่อยแต่ว่ายังให้ความบางของนาฬิกาอยู่เหมือนกันนะครับคือจริงๆแล้วถ้าใครที่ชอบใส่ Cartier เนี่ยก็จะนึกภาพของ Cartier เป็นนาฬิกาเรือนเล็กๆแล้วก็ใส่กับเดรสใส่กับสูทใส่กับเสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้แล้วเราเป็นคนที่แบบใส่สูทบ่อยมากก็ใส่เสื้อเชิ้ตบ่อยก็เลยอ่ะได้ซื้อสักทีหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ซื้อเองแฟนซื้อให้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีอยู่ สาม ไซส์ด้วยกันนะจะมีไซส์ S แล้วก็ L แล้วก็มี เอ็กซ์ แอล ตัวเนี้ยจะเป็นไซส์ L นะคือถ้าเป็น S เนี่ยจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าแต่ว่าผู้ชายที่เห็นหลายๆคนเนี่ยก็จะใส่ เอ็กซ์ แอล เหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยผมเลือกเป็น L เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเราใส่นาฬิกา Cartier เนี่ยเราควรจะใส่ที่มันดูเล็กๆหน่อยไม่ได้ดูใหญ่มากซึ่งก็จะมีความแตกต่างนอกจากไซส์นะคือไซส์ S แล้วก็ L เนี่ยจะเป็นควอตหรือว่านาฬิกาที่มันใส่ถ่านแต่ว่าถ้าเกิดเป็น เอ็กซ์ แอล เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาที่มันเป็น auto เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่ถ่านแต่ นาฬิกาควอตเนี่ยส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่าเวลาที่มันเดินเนี่ยมันจะมีเข็มวินาทีมันดังแบบแต๊ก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 เวลามันกวาดไปมันจะไม่ค่อยเนียนเหมือนนาฬิกา auto นะแต่ว่าเรือนเนี้ย Cartier Tank Must รุ่นเนี้ยมันไม่มีเข็มวิเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้แหละมันน่าจะเป็นอะไรที่มันเหมาะกับเราก็ไม่ต้องตั้งเวลาบ่อยๆแล้วก็ไม่ต้องตั้งวันที่ด้วยนะมาถึงเรือนสุดท้ายละเรือนนี้เป็นเรือนที่กว่าจะทำใจซื้อได้เก็บเงินซื้อได้ค่อนข้างนานมากเหมือนกันเป็น Rolex เรือนแรกเลยที่ซื้อเป็นมือหนึ่งเพราะอย่างที่บอกไปแหละว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่ใส่กับสูทบ่อยใส่กับแจ็คเก็ตบ่อยหรือว่าใส่กับเสื้อเชิ้ตเนี่ยบ่อยมากเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้แหละเป็นเรือนที่เราซื้อมาน่าจะได้ใส่บ่อยๆนะครับนี่คือ datejust ของ Rolex นะฮะก็เลือกเป็นขอบที่เป็น ขอบ white gold เป็นขอบหยักนะฮะที่เขาเรียกว่าขอบฟุตนะฮะแล้วก็เป็นสาย Jubilee นี่แบบนี้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย Datejust เนี่ยเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่ มันเหมือนคนแก่ใส่ว่าเราติดภาพว่าคุณพ่อใส่ใช่ไหมแล้วมันมีตัวไซคลอปตรงเนี้ยที่มันเป็นวันที่เลยรู้สึกว่ามันดูแก่ แล้วพอโตขึ้นมาเนี่ยพอเราใส่กับสูทบ่อยๆ ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเหมาะกับเราดีเหมือนกันเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะฮะที่ผมเลือกไซส์ สามสิบหก เนี่ยเพราะว่าเคยไปลอง สี่สิบเอ็ด แล้วมันเป็นนาฬิกาที่ดูใหญ่เกินไป คือถ้าเป็นข้อมือฝรั่งเนี่ยมันอาจจะเข้านะ แต่ถ้าเป็นข้อมือคนไทย ข้อมือคนเอเชียผมว่าใส่ สามสิบหก เนี่ยมัน ค่อนข้างจะดู พอดีกว่า จริงๆ Datejust เนี่ยเขาจะมีอยู่หลายไซส์แล้วก็หลายแบบให้เลือกมากเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งไซส์ ยี่สิบแปด มิล สามสิบเอ็ด มิล สามสิบหก มิล แล้วก็ สี่สิบเอ็ด มิล แล้วขอบเนี่ยก็มีทั้งขอบที่เป็นขอบธรรมดา แล้วก็เป็นขอบฟลุตแบบนี้ที่เป็น white gold รวมถึงสายเนี่ยก็จะมีสาย Jubilee แล้วก็สายที่เป็นสาย Oyster เนี่ยหรือว่าสายที่ ตรงกลางมันจะเงาๆหน่อย แต่ผมเลือกแบบนี้เพราะ สาย Jubilee เนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นรอยง่าย เป็นคนที่ใส่นาฬิกาแล้วแบบไม่ค่อยระวังเท่าไหร่ คือรุ่นนี้จริงๆแล้วจะเป็น auto นะครับ แต่ว่าก็จะมีเข็มวิตรงนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ที่ผมชอบเนี่ยที่เป็น auto คือเวลาเข็มวิมันกวาดไปเนี่ยมันจะกวาดได้เรียบเนียนมากเลย ก็นี่แหละเอามาฝากทุกคนแล้วกันสำหรับสามเรือนที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ใส่บ่อยๆ แล้วถ้าเกิดใครกำลังหานาฬิกาอยู่ผมว่าสามเรือนนี้ก็เป็นตัวที่เริ่มต้นได้ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะ ตัวนี้ประมาณสัก สี่พัน กว่าบาทนะ ส่วน Cartier เนี่ยประมาณ เก้าหมื่น นะ แต่ว่าก็สามารถใช้ point ต่างๆลดได้ ส่วน Rolex ตอนนี้ผม ผมซื้อมาตอนนั้นราคามันโอเคนะ ซื้อมามันสองกว่าสอง สองแสนกว่า แต่ว่าตอนนี้ราคามันค่อนข้างขึ้นเหมือนกัน เห็นแล้วก็อยากขายเหมือนกัน ตอนนี้ขึ้นไป สามสี่ แสนละเนี่ยแหละก็เลยนำมาฝากกันสำหรับสามเรือนที่ผมมีนะครับไงถ้าเกิดใครมีเรือนไหนอยากจะให้รีวิวก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เผื่อครั้งหน้ามีโอกาสจะได้ไปขอหยิบยืมมาจากเพื่อนๆหรือว่าจากทางร้านเนี่ยเอามาพูดให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ